จากจุดเริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รางวัลแห่งเกียรติยศสูงสุดจากรัฐบาลไทยที่มอบให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจส่งออก เป็นรางวัลที่ตั้งขึ้นเพื่อเชิดชูหัวใจเศรษฐกิจของชาติ ด้วยการประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ส่งออกไทย ตลอด สามสิบสาม ปีที่ผ่านมา Prime Minister Export Award ไม่ใช่แค่รางวัล แต่คือบันทึกหน้าสำคัญของความมุ่งมั่นที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น สร้างความเชื่อมั่นให้สินค้าและบริการไทย ยืนหยัดอย่างสง่างามบนเวทีโลก กระทรวงพาณิชย์พร้อมผลักดันและส่งเสริมผู้ประกอบการไทย ให้พัฒนาศักยภาพอย่างไม่หยุดยั้ง สู่การยอมรับและสร้างแบรนด์ประเทศไทยให้แข็งแกร่งในตลาดการค้าโลก ในโลกยุคที่มีความผันผวนสูง การปรับตัว Transformation คือหัวใจสำคัญ เราพร้อมผลักดันผู้ประกอบการไทยให้เป็นที่ยอมรับและน่าเชื่อถือในตลาดการค้าระหว่างประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้กับการก้าวสู่ทศวรรษใหม่แห่งการเปลี่ยนแปลง เราพร้อมขับเคลื่อนด้วยความมุ่งมั่นสู่สากล กระทรวงพาณิชย์โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ พร้อมสร้างความเป็นไปได้ในทุกโอกาสทางการค้า ด้วยเกณฑ์การตัดสินที่เข้มข้น โปร่งใส โดยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อค้นหาความเป็นที่สุดใน เจ็ด ประเภทรางวัล ที่จะต้องผ่านมาตรฐานเกณฑ์การตัดสินที่เข้มข้น ทั้ง เจ็ด หมวด อาทิการบริหารองค์กรที่มีธรรมาภิบาล และใส่ใจสิ่งแวดล้อม การวางแผนเชิงกลยุทธ์ และการตลาดของธุรกิจสู่การค้าระหว่างประเทศ การบริหารจัดการบุคลากร การปรับตัวในการดำเนินธุรกิจด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล และปัญญาประดิษฐ์มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจ ความภาคภูมิใจนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในระดับประเทศ แต่คือเครื่องหมายการันตีคุณภาพที่สร้างมูลค่ามหาศาล และสร้างความเชื่อมั่นระหว่างผู้ส่งออกไทยและคู่ค้าทั่วโลกอย่างแท้จริง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์บทใหม่ และก้าวข้ามขีดจำกัดเดิม สู่ความเชื่อมั่นทางการค้า สู่ตลาดโลกด้วยกัน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการก้าวสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน Prime Minister Export Award สองพันยี่สิบหก